สวัสดีค่ะ แบมนะคะ ภาสินีรุ่งเรือง อายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ แบมเป็นนักเรียนของ KPG Live มาทั้งหมด สิบ เดือนแล้วค่ะ หลักสูตรที่แบมเรียนนะคะจะเป็น General อี เอส แอล Fixed Schedule ค่ะ ก็คือเรียนอย่างต่อเนื่องเนาะ แล้วก็เนื้อหาที่แบมเรียนนะคะ ก็จะเน้นไปทาง pronunciation การออกเสียงแล้วก็บทสนทนาต่างๆค่ะ ถ้าถามว่าทำไมต้องเป็น KPG Live ใช่ไหมคะ แบมรู้จักกับรุ่นพี่คนหนึ่ง แบมก็เลยไปถามว่าพี่มีที่เรียนภาษาอังกฤษแนะนำไหมอะไรเงี้ยแนะนำให้แบมหน่อย ไปลองวัดระดับภาษาของอาสถาบันดูอะค่ะ แล้วก็เลยติดต่อทางโรงเรียนไปผ่านทางไลน์เขาก็แนะนำมาให้แบมลองทดลองเรียนดูอะค่ะ แล้วพอทดลองเรียนไป แบมก็รู้สึกว่าระบบขั้นตอนมันค่อนข้างสะดวกสบาย แล้วอีกอย่างที่แบมเลือกอะค่ะ มันเป็นแบบ fixed schedule แล้วก็เป็นการเรียนแบบสดตัวต่อตัวกับครูฟิลิปปินส์ใช่ไหมคะ เราก็เลยแบบไม่เคยเรียนแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ ก็เลยชอบแล้วก็ลองดู ความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะคะ สิบ เดือนที่ผ่านมา สิ่งแรกที่แบมเห็นได้ชัดของการเปลี่ยนแปลงของแบมก็คือการกล้าแสดงออกในการใช้ภาษาอังกฤษค่ะ คือตอนแรกเนี่ยย้อนไปคือแบมไม่มีโอกาสที่จะได้ใช้ภาษาอังกฤษเลย แล้วเราก็ไม่รู้ที่จะไปพูดกับใคร แล้วก็ไม่มีความรู้ที่จะเอาไปพูดด้วยอะค่ะ ช่วงแรกที่ทดลองเรียนเนี่ยก็กลัวมากว่าจะฟังคุณครูเขาไม่รู้เรื่อง หรือว่าเราไม่รู้จะเอาคำอะไรไปใช้กลัวมันจะ blank ไปอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็จริงๆก็คือมีบ้างนะคะ แต่ว่าดีขึ้นเยอะมากๆเลยคำที่คุณครูเขาเอามาใช้กับเราก็เป็นคำง่ายๆอะค่ะ เราก็สามารถที่จะเข้าใจได้ แล้วก็พอแบมเรียนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะคำศัพท์ที่เราเรียนในห้องเรียนหรือว่าประโยคอะไรต่างๆเนี่ย เวลาเราใช้บ่อยๆขึ้นนะคะ เราก็สามารถที่จะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ทันทีง่ายขึ้นไม่ไม่ต้องแบบว่าคิดเยอะอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เราค่อยๆคล่องไป แล้วเราก็มีความมั่นใจมากขึ้นค่ะอะอย่างที่สองนะคะก็คือทัศนคติที่ดีกับการเรียนภาษาอังกฤษค่ะสำหรับแบมนะคะ ภาษาอังกฤษเนี่ยมันไม่ค่อยต่างอะไรกับคณิตศาสตร์เลยค่ะ ก็คือค่อนข้างที่จะกลัวมากๆ แต่พอเราใช้บ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็มีพื้นที่ปลอดภัยในห้องเรียนในการที่จะลองผิดลองถูก เราก็เลยรู้สึกว่าเออ มันไม่ได้น่ากลัวแล้วมันก็คือสนุกมากๆเลย เราก็เลยรู้สึกว่ามันสามารถที่จะพัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆ แล้วก็ทุกครั้งที่เรามีข้อปรับปรุงอะไร เราก็สามารถที่จะเข้าไปดูคอมเมนต์ของคุณครูในแต่ละครั้งได้ค่ะ ในระบบของ KPG Live อย่างที่ สาม นะคะ ก็คือตอนแรกเราฟังฝรั่งไม่ค่อยเข้าใจ หรือฟัง native speaker ต่างสำเนียงอะไรเงี้ยไม่ค่อยเข้าใจ แล้วพอเราเรียนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราเราเข้าใจภาษา แล้วก็ทำให้เราเนี่ยฟังหนังรู้เรื่องขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าเราพูดได้smooth มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
It's T.
Suit suitcase
Yeah, yeah, yeah.
suit
Suitcase.
suitcase
This is uh long U, so suit.
suitcase
Yeah.
suitcase
Mm-hmm.
Did you take the light suitcase?
Got to. Oh, I think you're stressing this. Nope.
Did you take the light suitcase? Suitcase.
Did you take a light suitcase? Suitcase?
Did
Suitcase?
did you like did you <laughs> take the light suitcase? Suitcase. Suitcase. Oh,
Your, your A sound. <laughs>
suitcase. Suitcase.
Suitcase.
Suitcase.
Suitcase. Yeah.
สำหรับใครนะคะที่สนใจจะเรียนกับ KPG Live แต่ว่ายังลังเลอยู่นะคะ ถ้าคุณเป็นเหมือนกันกับแบม ก็คืออยากจะพูดภาษาอังกฤษได้ อยากจะเอาภาษาอังกฤษเนี่ยไปใช้ในการทำงานหรือว่าการสอบการเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น แต่ว่าเหนื่อยแล้วก็ท้อไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง จับต้นชนปลายไม่ถูก อยากจะบอกว่าแบมเข้าใจมากๆเลย เพราะว่าก็เป็นเหมือนกัน ก็อยากจะให้ลองเปิดใจให้กับสถาบัน KPG Live ดูนะคะ ทางสถาบันเนี่ยเขามีหลักสูตรแล้วก็รูปแบบการเรียนที่เยอะแยะมากมายเลยหลายรูปแบบก็ลองไปเลือกที่เหมาะสมกับตัวเองดูเนาะ ถ้าใครสนใจคอร์สเดียวกับแบมก็คือแบบเรียนเดี่ยวกับครูฟิลิปปินส์นะคะ ก็อยากจะบอกว่าเชียร์มากๆเลย เพราะว่าแบมก็ชอบนะคะ แล้วก็แบมได้เรียนกับครูต่างชาติเนี่ย คือตัวแบมเองไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน แต่ว่าแบมก็เรียนกับครูแบมก็เหมือนว่าได้ใช้ในทุกๆ ครั้ง มันก็ทำให้รู้สึกว่าการเรียนเนี่ยมันพัฒนาได้ไวขึ้นนะคะ ครูเขาค่อนข้างที่จะเชี่ยวชาญ นักเรียนของเขาเนี่ยก็หลากหลายมากๆ หลากหลายอาชีพ หลากหลายอายุอยู่แล้ว หลากหลายพื้นฐานก็ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะคะ อยากจะให้ลองไปทดลองเรียนดูก่อนเนาะ แล้วก็จะติดใจเหมือนกันกับแบม ขอบคุณค่ะ